จากความสงสัยที่ว่าเครื่องบินบินได้อย่างไร สามคนพี่น้องก็รีบมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนสอนขับเครื่องบินทันทีเลยเพื่อไปหาคำตอบว่าเครื่องบินที่หนักอึ้งนั้นบินไปได้อย่างไรและผู้ที่จะตอบทุกคำถามของเด็กช่างสงสัยก็คือเรืออากาศเอกกัปตันสุรินทร์สุขขังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด็กๆว่ายังไงวันนี้
เข้าใกล้เครื่องบินขนาดนี้เนี่ยก่อนอื่นอยากรู้เลยครับว่าเครื่องบินเนี่ยครับมันบินได้ไงครับ
ถ้าอยากจะทราบว่าเครื่องบินบินได้อย่างไงเนี่ยต้องเรียนรู้ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องบินนะครับ ก็มีเครื่องยนต์นะครับ เครื่องบินบินด้วยความเร็ว ความเร็วก็จะมาจากแรงฉุดที่เกิดจากเครื่องยนต์
ส่วนใบพัดเครื่องบินที่เราเห็นนั้นจะช่วยสร้างแรงขับซึ่งเครื่องยนต์จะหมุนใบพัดให้เกิดแรงขับหรือว่าดันเครื่องบินให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าซึ่งจะช่วยประหยัดน้ำมันกว่าการใช้แรงขับจากเครื่องเพียงอย่างเดียว
ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยของเครื่องบินก็คือปีกนะครับ
ปีกของเครื่องบินนั้นได้มีการศึกษาโครงสร้างมาจากปีกนกต้นแบบของการบินเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับว่าปีกเนี่ยมีวิธีการทำงานที่แยบยลยังไงบ้าง
เว้ยครับ เฮลิคอปเตอร์มันไม่มีปีกนะครับ แล้วมันบินขึ้นได้ไง
ใบพัดที่หมุนอยู่ข้างบนเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมครับมันก็คือปีกที่หมุนได้นั่นเอง นะครับเฮลิคอปเตอร์เอาปีกขึ้นไปติดข้างบนแล้วก็หมุนสามารถยกเฮลิคอปเตอร์ทั้งลำให้ลอยขึ้นได้ครับ
ลำตัวถือเป็นส่วนประกอบหลักของตัวเครื่องบินมีรูปทรงกระบอกใช้บรรทุกผู้โดยสารสินค้าสัมภาระต่างๆชุดพวงหางอันนี้มีไว้ก็เพื่อช่วยให้นักบินสามารถบังคับเครื่องบินในอากาศในทิศทางที่ต้องการได้ในเบื้องต้น Landing Gear
Landing Gear เนี่ยมีหลักการเหมือนเกียร์รถยนต์ทั่วไปหรือเปล่าคะ
จะแตกต่างกันครับสำหรับเครื่องบินเนี่ย landing gear นั่นหมายความว่าล้อข้างล่างเห็นไหมครับคล้ายๆรถตุ๊กๆเห็นไหมครับจะมีล้อที่สำคัญอยู่3ล้อคือทางล้อ nose ก็คือล้อหัวเห็นไหมครับแล้วก็ล้อ main ทั้งสองข้าง เกียร์จึงหมายความว่าชุดฐานล้อนะฮะ
Landing Gear ทำหน้าที่ช่วยรับแรงกระแทกในขณะที่ร่อนลงจอดแล้วก็ช่วยรองรับตัวเครื่องบินในขณะที่อยู่บนพื้นดินด้วยนะ ทีนี้การบินตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นต้องอาศัยแรงทั้ง4
แรงฉุด1ที่2ก็คือแรงต้านนะครับแรงต้านนี่คือแรงที่มีทิศทางสวนทางกับแรงฉุดนั่นเอง นะครับและแรงที่3ก็คือแรงยกนะครับแรงยกก็จากพื้นโลกขึ้นไปสู่ข้างบนนะครับในทางกลับกันก็จะมีอีกแรงหนึ่งซึ่งเป็นแรงดึงดูดของโลกนะครับหรือเวทสี่แรงนี้เป็นแรงที่สำคัญ
ความลับของอากาศยานผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายนั้นก็อยู่ตรงแรงทั้งสี่นี่เองที่น่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นก็คือ บางส่วนของแรงเหล่านี้เกิดขึ้นเองตามหลักวิทยาศาสตร์เล่าให้ฟังเฉยๆอาจจะไม่เข้าใจและก็ไม่เห็นภาพเราไปดูการทำงานของเครื่องบินบนอากาศกันดีกว่าครับ
ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ตามมาเลยนี่
ส่วนนี้คือเครื่องของเรา
สวัสดีครับกระผมกัปตันเกตอุ้ย
จะมาแล้ว ว้าว
ไปแล้วนะ
Sunny 301 clear follow approach to left report again left downwind wind 190 degrees 6 knots.
โอ้ว้าว ตื่นเต้นจริงๆเลยอุ้ยถ้ารัดเข็มขัดนิรภัยกันเรียบร้อยแล้วล่ะก็เตรียมตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าณบัดนี้ เอาละครับ ตอนนี้เราบินอยู่เหนือน่านฟ้ากรุงเทพกันแล้ว มาดูกันนะครับว่าส่วนประกอบต่างๆของเครื่องบินน่ะมันทำงานยังไงเวลาที่บินขึ้นสู่ท้องฟ้า โดยมีแรงทั้ง 4 เป็นตัวช่วยครับ ในการนำเครื่องขึ้น นักบินต้องพาเครื่องวิ่งไปบนทางวิ่ง หรือว่าบนรันเวย์ซะก่อน ซึ่งต้องมีความยาวเพียงพอที่จะทำให้เครื่องบินสร้างแรงยกขึ้นได้ ถ้าเป็นเครื่องขนาดเล็กก็ใช้ระยะทางในการวิ่งสั้นๆ แต่ถ้าเป็นเครื่องขนาดใหญ่ก็ต้องใช้ทางวิ่งหรือว่ารันเวย์ที่มีความยาวประมาณ 1-3 กิโลเมตรขึ้นไปเพื่อให้เกิดแรงต่างๆ ดังนี้ เมื่อเครื่องบินเริ่มออกตัวบนรันเวย์จะเกิดแรงขับ แรงนี้เกิดจากเครื่องยนต์และใบพัดของเครื่องบินจะผลักมวลอากาศไปด้านหลัง เกิดแรงขับทำให้เครื่องบินเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ทีนี้พอเครื่องบินวิ่งไปด้วยความเร็วสูง ก็ปะทะกับกระแสอากาศ ตอนนั้นเองแหละครับ ที่เกิดแรงที่สองขึ้นก็คือ แรงต้าน จะมีแรงกดดันของอากาศเกิดขึ้นที่ใต้ปีก ซึ่งเกิดจากกระแสอากาศที่มากับแรงต้านนั่นแหละครับ และแรงดันของอากาศก็จะทำให้เกิดแรงยก เป็นแรงที่อยู่ตรงข้ามกับน้ำหนักหรือว่าแรงดึงดูดของโลก ซึ่งถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญแหละครับ เพราะว่าไอ้เจ้าแรงยกนี่เองที่ยกเครื่องบินให้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างาม สงสัยละสิว่ามันง่ายได้ขนาดนั้นจริงๆหรือการเกิดแรงยกขึ้นนั้น เรื่องเป็นอย่างนี้ครับน้องๆคือเมื่อเครื่องบินเคลื่อนที่ผ่านอากาศไปข้างหน้า กระแสอากาศก็จะไหลอย่างต่อเนื่อง พอมาปะทะเข้ากับปีกเครื่องบินก็จะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งไหลผ่านด้านบนของปีก อีกส่วนหนึ่งไหลผ่านด้านล่างของปีกวินาทีสำคัญอยู่ตรงนี้ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ด้านบนของปีกเครื่องบินนั้นมันจะเป็นรูปโค้งทำให้มีระยะทางยาวกว่าด้านล่าง กระแสอากาศที่ไหลผ่านก็เลยมีความเร็วกว่าส่วนที่ไหลผ่านปีกด้านล่าง ก็เลยทำให้มีแรงกดอากาศที่ปีกด้านบนเนี่ยต่ำกว่าแรงกดดันของอากาศด้านใต้ปีก ทีนี้นะเมื่อเครื่องบินเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆบนรันเวย์ความเร็วของกระแสอากาศเหนือปีกก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วแรงกดดันมันก็ยิ่งลดลงลดลงลดลงตามไปด้วยแต่ในขณะเดียวกันแรงดันของกระแสอากาศใต้ปีกมันกลับยิ่งมีมากกว่าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดแรงดันเหล่านี้ก็รวมตัวกันแล้วก็เปลี่ยนเป็นแรงยก ตอนนี้แหละครับที่เครื่องบินจะเริ่มยกตัวขึ้นจากพื้นรันเวย์แล้วลอยสูงขึ้นไปในอากาศ ถ้าน้องๆอยากพิสูจน์ด้วยวิธีง่ายๆก็อย่างนี้เลยครับลองหาแผ่นกระดาษที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยมาเป่าจากด้านบนแบบนี้นะครับนี่จะเห็นว่าแทนที่กระดาษจะถูกกดลงตามแรงเป่าแต่กระดาษมันกลับยกตัวขึ้น นั่นแหละครับวิธีที่อากาศยกปีกเครื่องบินขึ้นตามหลักการของเบอร์นูลี
I'm learning to fly, but I ain't got wings. Coming down.
ตอนนี้ตั้มเอ๋ยซึ่งไม่มีใครยอมรับว่ากลัวความสูงก็กำลังชมเมืองหลวงของเราจากมุมสูงในขณะที่น้องเกตนั้นเอาแต่ชมนักบินอย่างไม่ละสายตาทีเดียวครับ
ปีกนะครับมีส่วนช่วยยังไงในการบินบ้างครับ
ปีกเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีใต้ขัดขวางของปีกเครื่องบินถ้าเรามองเห็นไหม
ครับผม
จะทำให้เกิดกระแสอากาศเพราะเครื่องบินเขาบินบนกระแสอากาศ ซึ่งภาษาทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าของไหลนะครับ ก็เปรียบเสมือนเรือที่แล่นอยู่บนน้ำนะครับ น้ำก็เป็นของไหลชนิดหนึ่ง อากาศก็เป็นของไหลชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ
เมื่อเรารู้หลักการและวิธีทำงานของอากาศแล้ว ปีกของเครื่องบินจึงถูกออกแบบมาให้สามารถแบ่งการไหลของอากาศได้ ถ้ามองด้านตัดหรือที่เรียกว่า airfoil ก็จะเห็นว่าปีกด้านบนนั้นโค้งเพื่อให้มีระยะทางยาวกว่าปีกด้านล่างและกระแสอากาศไหลผ่านเร็วกว่าทำให้เกิดแรงดันอากาศต่ำและเกิดแรงดันอากาศสูงที่ผิวปีกด้านล่างเพื่อสร้างแรงยกนั่นเอง และเครื่องบินขนาดใหญ่ก็ต้องสร้างปีกใหญ่ๆให้มันสมดุลกันโดยคำนวณจากขนาดของเครื่องยนต์น้ำหนักของเครื่องบินรวมกับน้ำหนักบรรทุกเพื่อให้มีพื้นที่ปีกเพียงพอสำหรับการสร้างแรงยก